สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเคยไหมคะ เวลาจะไปสั่งขนมโตเกียวร้านดังเนี่ย ก็จะแบบคนเยอะนึกเมนูก็ไม่ออกอะนะคะ ลามไปถึงพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ก็เรียกได้ว่ามือก็เป็นระวิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กว่าจะหาจังหวะเข้าไปสั่งได้เนี่ย เล่นเอาสั่งไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะพอจะสั่งปุ๊บอ่ะอำอำอึงอึงจนเกือบจะโดนเจ้าของร้านเนี่ยด่าเลยนะคะจะยังไงก็ไม่ยังไงเรื่องไม่ถูกนะคะ แล้วก็วุ่นวายไปหมดค่ะหน้าร้านนะคะ แต่ว่าปัญหานั้นจะหมดไปค่ะ ถ้าคุณมาสั่งที่โตเกียวร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าแค่เห็นหน้าร้านเนี่ยก็จึ้งแล้วค่ะ โดยเพจ Facebook ชื่อดังอย่างผู้บริโภคนะคะ ได้มีการออกมา เหมือนโพสต์เป็นภาพร้านโตเกียวแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม มีป้ายติดเต็มหน้าร้านเลยนะคะ พร้อมเขียนแคปชั่นระบุค่ะว่ากว่าจะอ่านครบแปะซะ แฮชแท็กผู้บริโภคเกรงใจจะสั่งเลย ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ป้ายเนี่ยโหเรียงยาวมาเลยค่ะ ในป้ายดังกล่าวนะคะ เป็นป้ายที่ระบุถึงรายละเอียดต่างๆในการสั่งขนมค่ะ เรียกได้ว่า ตอบครบทุกคำถามนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยเคยถามมา เช่น อย่างลูกค้าโตเกียวเนี่ยแน่นอนเลยว่าจะต้องมีถามว่า เอ้ย โตเกียวเนี่ยมีที่ญี่ปุ่นไหมอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงมีการระบุยันวัตถุดิบค่ะว่าในขนมนี้เนี่ยใส่อะไรลงไปบ้าง ไม่ใส่อะไรลงไปบ้างอะนะคุณผู้ชมคะอีกนิดนึงคือจะบอกสูตรแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยเป็นอิสลามทานได้ไหม แพ้นมอะไร แพ้แป้งยังไงกินได้หรือเปล่า มีการระบุไว้หมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งขนมโตเกียวที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีขายหรือเปล่า ก็มีการเขียนตอบไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าเป็นการรวมปัญหาสารพัดปัญหาอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวนะคะ แล้วเขาก็ตอบให้หมดเลยทางนี้ค่ะหลังจากที่ มีการเรื่องราวถูกแชร์ออกไปใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นไวรัลขึ้นมาค่ะ ก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยมีเสียงแตกออกไปเป็น2ฝั่งค่ะคุณผู้ชมคะบางคนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วอะ ไอการที่ร้านทำแบบนี้เนี่ยไม่โอเคเลยอะกับการที่เขามาติดป้ายแบบเนี้ยเพราะป้ายมันยาวเกินไปขี้เกียจจะอ่านนะคะบางคนอ่านหนังสือไม่ถึง8บรรทัดค่ะคุณผู้ชมคะแต่บางคนก็บอกนะคะบอกว่าเฮ้ยมันดีอะฉันชอบอะเห็นถึงความใส่ใจ ถ้าอยู่แถวบ้านเนี่ยจะอุดหนุนนะแถมยังใช้ค้าขาถูกต้องอีกด้วยบางคนก็บอกอีกนะคะว่าโอ้โหคงจะเจอมาเยอะแน่เลยเลยมีการเขียนป้ายไว้สะดวกดีกว่าบางทีเขาทำไปเขาไม่มีเวลาจะมาตอบคำถามนะคุณผู้ชมคะคนก็เยอะด้วยอะไรก็เยอะด้วยเขียนป้ายไปมันก็จบค่ะเอาเป็นว่าเรียกได้ว่าใครบ้างคะที่อ่านครบทุกป้ายนะคะก็ยินดีด้วยค่ะที่คุณอ่านจบนะคะตอบไปทุกอย่างแบบละเอียดยิบเลยค่ะกว่าจะสั่งได้เนี่ยคงต้องใช้เวลาในการยืนอ่านนานมากๆเลยนะคะกว่าจะมีการคิดไส้กว่าจะมีการอ่านนะคะเอาเป็นว่าครบจบในร้านนี้ร้านเดียวค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม